ไปท่องเที่ยวรับชมบรรยากาศกันแล้วพาไปท่องเที่ยวรับชมบรรยากาศแล้วก็ยังได้เรื่องสุขภาพกันอีกด้วยดีกว่าค่ะ
ครับ
ซึ่งทางสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพะเยา จัดกิจกรรมวิ่งบ่อ 12 เทรลรัน ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาในกลุ่มภาคเหนือตอนบน 2 ค่ะ นายรัฐพล นราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานเปิดและปล่อยตัวนักวิ่ง โครงการท่องเที่ยวของกลุ่มจังหวัด กิจกรรมหลักวิ่งเลาะเวียงล้านนาตะวันออก กิจกรรมย่อย วิ่งบ่อ 12 เทรลรัน ที่บริเวณป่านันทนาการบ่อ 12 อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาในกลุ่มภาคเหนือตอนบน 2 และเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจผ่านกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ และเป็นการวิ่งเพื่อสุขภาพ แบ่งเป็นระยะทาง 2 ระยะทางได้แก่ระยะ 21 กิโลเมตร และระยะ 5 กิโลเมตร โดยมีจุดสตาร์ทอยู่ที่ป่าหินบ่อ 12 เมืองพะเยา โดยมีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยนักท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพะเยา หัวหน้าส่วนราชการ และนักวิ่งจากทั่วทุกภาคจำนวน 472 คนเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้บอกว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการที่จะส่งเสริมและสนับสนุนการออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬาตามความถนัดแล้วก็ยังเป็นการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวเชิงกีฬาในกลุ่มจังหวัดล้านนาตะวันออกที่มีแนวโน้มและทิศทางจะได้รับความนิยมที่สูงเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ